จริงๆแล้วอย่าไปคิดว่าเรื่อง climate change หรือเรื่องโลกร้อนโลกรวนเนี่ยเป็นเรื่องไกลตัว ทุกการกระทำในทุกๆนาทีในทุกๆชั่วโมงในทุกๆวันของคุณคุณสามารถเปลี่ยนเพื่อช่วยโลกได้ การเปลี่ยนแปลงอาจจะไม่สามารถเปลี่ยนได้โดยเร็ว แต่ว่ามันจะเปลี่ยนได้การเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่จริงๆเนี่ยมันคือการเปลี่ยนตัวเราให้ได้ ก็เลยคิดว่าเราเริ่มจากการแยกขยะกันแล้วกันเพราะมันใกล้ตัวที่สุดแล้วมัน impact ที่สุด เริ่มจากคอนเทนต์ง่ายๆนะครับอย่างเช่น TikTok อย่างเงี้ยถ่ายทอดวิธีง่ายๆที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเลย เช่นเราจะสามารถลดขยะในชีวิตประจำวันได้ยังไงพกปิ่นโตพกกระบอกน้ำพกอะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าเราจะแยกขยะยังไงให้คนเข้าใจได้ถูกต้องนะครับตอนนี้คนให้ความสนใจเยอะมากคนเข้ามาถามเข้ามาคุยช่วยกันแชร์เพื่อบอกต่อแสดงว่าตอนนี้คนตื่นตัวในเรื่องของการลดขยะและก็การแยกขยะกันมากอันนี้น่าจะเป็นการต่อยอดสิ่งที่เราตั้งใจและก็อยากจะให้คนอื่นได้ทำตามนะ เมื่อเราสร้างขยะขึ้นมาแล้วหาทางจัดการให้มันถูกต้องเพื่อให้เขาหมุนเวียนกลับไปเพื่อให้ทรัพยากรหมุนเวียนอย่างเงี้ยครับหรือรวมไปถึงถ้าเราสมมุติสามารถที่จะสร้างพื้นที่สีเขียวได้ในพื้นที่ของคุณปลูกต้นไม้ไม่ว่าจะต้นเล็กต้นใหญ่มีพื้นที่อย่างไรก็ตามพวกนี้มันทำให้ชะลอการเพิ่มของอุณหภูมิของโลกได้ดีมากๆเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่าเรื่อง climate change ต้องเป็นเรื่องที่มันใหญ่โตเกินกว่าที่เราจะสามารถแก้ได้จริงๆแล้วทุกๆคนทุกๆมือสามารถช่วยได้ครับต้องช่วยๆกันปลูกครับ กิจกรรมใคร Make Change เนี่ยนะครับ ผมสนุกมากๆเลยเหมือนว่าได้ย้อนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งเพราะว่าส่วนใหญ่ผู้ที่เข้ามาร่วมกิจกรรมเนี่ยก็จะเป็นคนรุ่นใหม่หมดเลยอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่า มันมีพลังงานอะไรหลายๆอย่างที่เราได้ซึมซับจากกิจกรรมเนี้ยจากผู้ร่วมโครงการเนี้ยแล้วเราได้เห็นถึงความตั้งอกตั้งใจของเขาจริงๆเนี่ยน้องๆเนี่ยเขาแบบยังวัยเท่านี้อยู่เลยแล้วเขาเริ่มมีความคิดที่จะอยากจะรับผิดชอบในทุกๆการกระทำของเขาในชีวิตประจำวันมันทำให้เรามีความหวังกับโลกนี้กับสังคมมากขึ้นนะเพราะเราได้เห็นพลังของน้องๆเหล่านี้ทีมของ SCG ก็ออกแบบกิจกรรมมาได้ดีมากๆโดยเฉพาะกิจกรรมที่เป็นพระเอกของเราเลยก็คือการมาปลูกหญ้าทะเลได้เห็นความสำคัญของหญ้าทะเลมากขึ้นนะครับได้เห็นความสำคัญของ การที่เราจะช่วยกันดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์นะครับลงไปสู่ในท้องทะเลซึ่งมันกักเก็บได้เยอะนะครับเรียกว่าค่อนข้างจะถาวรเลยคือช่วยโลกได้มากกับกิจกรรมแค่เล็กๆน้อยๆเหล่านี้นะครับแล้วก็อีกมากมายนะครับชุมชนที่น่ารักชุมชนที่ช่วยกันจัดการขยะกิจกรรมเนี้ยมันดีมากๆเลยคือไม่ได้แค่ ปลูกหญ้าทะเลหรือปลูกต้นไม้อย่างเดียวมันได้ปลูก คนที่มีจิตใจดีๆปลูกเยาวชนดีๆขึ้นมาอีกมากมาย การเปลี่ยนแปลงมันอาจจะไม่ใช่สามารถเปลี่ยนได้โดยเร็วในวันพรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่ามันจะเปลี่ยนได้ถ้าเรามีความเข้าใจและมีความตั้งใจพอแต่จริงๆแล้วสิ่งที่มันเปลี่ยนที่เราจะ change ที่ยิ่งใหญ่จริงๆเนี่ยมันคือการเปลี่ยนตัวเราให้ได้ถ้าสมมุติเรายอมรับและเข้าใจในเรื่องของการเปลี่ยนของตัวเราเองได้เนี่ยนะครับ เราจะมีความอดทนเพียงพอเรามีความตั้งใจเพียงพอที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องที่มันใหญ่ขึ้นก็คือเรื่องของ climate change ไม่นานหรอกครับเราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงมันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนในวันพรุ่งนี้หรือในเดือนหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเราจะเห็นผลที่มันยังทันเห็นน่ะ ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับอย่างน้อยๆเราก็จะมีสร้างโลกแล้วก็สังคมแล้วก็สิ่งแวดล้อมที่ดีให้กับคนรุ่นหลังต่อไป